สวัสดีครับ นี่วันนี้ผมมาชวน ทุกท่านแกล้ม กับข้าวก็ได้นะครับ กับแกล้มก็ได้ครับ ม้ามหมูจ้า นี่ วันนี้ผมต้มม้ามหมู กับหัวใจครับมา เดี๋ยวซอยม้ามหมูกันเลยครับ ทุกคน ผมบอกนิ่มมากครับ แล้วก็ ทุกคนดูดิ โอ้ เนี่ยเราซอยแล้วก็กับแจวนี่แจวผมทำเสร็จแล้วครับ นี่เป็น กับข้าวก็ได้ วันนั้นผมไปผัดพริกแกง ผมต้มจิ้มแจ่วนี่แหละครับ พอเบื่อผมก็เอาไปผัดพริกแกงนี่ก็เหมือนกันเดี๋ยวผมจะเอาไปผัดพริกแกงอีก อร่อยครับ ทุกคนดูดิ เนาะเดี๋ยวผมซอยก่อนครับ ผมว่ามันหอมนะครับ เนี่ยเอาชิ้นนี้ก็ได้เนี่ยทุกคนดูดิ โห นะ แล้วนี่ แจวพริกป่น นะครับข้าวคั่ว มะนาวน้ำตาลหน่อยหนึ่ง แล้วก็เอาน้ำที่เราต้มใส่หยดหน่อยหนึ่งให้มันพอเป็นน้ำแบบนี้ครับใส่แล้วก็ปรุงเครื่อง ไม่อร่อยได้ไงทุกคนเนี่ยดูดิ แล้วมันนิ่มมันหอมครับม้ามมันจะหอมครับนะ เดี๋ยวผมชิมก่อน กับแกล้มกับข้าวได้หมดเลยครับ แกล้มกับคือ ไม่ต้องบอกทุกคน มันหอมครับ น้ำก็ นี่ อันนี้หัวใจครับ หัวใจผมผ่าแล้ว ให้มันสุกง่ายๆครับ ต้มได้พอประมาณผมก็ยกมาผ่า คนดูดิหัวใจก็อร่อยนะครับ มันพอดีไหมเดี๋ยวผมยังไม่ได้ชิมเลย ถ้ามันยังเหนียวหน่อยก็จะเอาไปใส่หม้อคืน เดี๋ยวชิมก่อนไม่เป็นไรครับถ้ามันเคี้ยวยากก็ แต่ม้ามโอเคแล้วครับ เอามาเดี๋ยวลองชิมดูก่อนครับ ชิมดูสักคำก็รู้แล้ว เนื้อเน้นๆเลยครับหัวใจก็อร่อยนะครับต้มนี้นะครับ ใส่กระเจียวเหมือนเดิมนี่ครับ ต้องชิมก่อนถ้าอร่อยแล้วค่อยกินกับข้าว มาลองชิมดู ครับ ได้แล้วครับ พอดีกำลังเคี้ยวพอดีผม ถ้าเปื่อยมากเดี๋ยวไม่ได้เคี้ยว โอ้โห แกล้มครับ สุดยอดมากครับมาจ้าแซ่บๆครับ